กราบเรียนประธานสภาที่เคารพ ผมนายวรภพ วิริยะโรจน์ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ ด้วยตอนนี้มีประชาชนจำนวนมากนะครับให้ความสนใจแล้วก็กังวลที่ครม.จะเห็นชอบให้ไทยยื่นความเจตจำนงในการเข้าร่วมเป็นภาคีความตกลงหุ้นส่วนเศรษฐกิจภาคพื้นแปซิฟิกหรือ CPTPP ครับ ดังนั้นผมจึงขอเสนอญัตติด่วนดังกล่าวเพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาประโยชน์และผลกระทบจากการที่ประเทศไทยจะเข้าร่วมครับ ผมอยากขออภิปรายทุกท่านให้เห็นในภาพรวมครับ ว่าจริงๆแล้วการที่ประเทศไทยจะเข้าร่วม CPTPP นั้นมันมีอะไรดีบ้าง และสิ่งที่ประเทศไทยจะต้องเอาไปแลกเนี่ยครับมันมีอะไรบ้างครับ ใครได้รับผลประโยชน์ใครได้รับผลกระทบ และทุกท่านจะเข้าใจครับว่าทำไมรัฐบาลถึงอยากจะรีบพาประเทศไทยเข้า CPTPP ผมขอท้าความก่อนครับว่า CPTPP มันคือภาคต่อของ ที พี พี ครับ ซึ่งเคยถูกคาดหวังว่าจะเป็นเขตเศรษฐกิจการค้าขนาดใหญ่ที่สุดในโลก แต่เมื่อประเทศอเมริกานี่ครับถอนตัวออกไปในปี สองห้าหกศูนย์ ทำให้ ที พี พี ก็กลายมาเป็น CPTPP ซึ่งเหลือเพียง สิบเอ็ด ประเทศครับ ซึ่งแน่นอนว่าประโยชน์ที่ประเทศไทยจะได้รับมันก็คือโอกาสทางการค้ากับ สิบเอ็ด ประเทศเหล่านี้ และมันก็คงยังเป็นประโยชน์สูงสุดที่รัฐบาลจะอ้างว่าเป็นประโยชน์ของประเทศไทยในการเข้าร่วมครับ แต่ท่านประธานครับ ข้อเท็จจริงมันมีอยู่ว่า จาก สิบเอ็ด ประเทศมันมีเพียงแค่สองประเทศนะครับที่ไทยยังไม่มีข้อตกลงเจรจาการค้าเสรีหรือ เอฟ ที เอ ด้วย ก็คือประเทศแคนาดาและประเทศเม็กซิโกครับ และเมื่อยิ่งเข้าไปดูนะครับ ว่าสองประเทศนี้ประเทศไทยส่งออกไปเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับของการส่งออกทั้งหมด มันจะเลยยิ่งเห็นครับว่าประโยชน์ของประเทศไทยที่ได้รับจากการเข้าร่วม CPTPP นั้นมันน้อยมาก และผลการศึกษา ว่าประเทศไทยจะได้ผลประโยชน์อย่างไร ก็ยืนยันชัดเจนครับตัวเลขมันก็ฟ้องออกมาว่า จี ดี พี ของประเทศไทยจะเพิ่มขึ้นเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าประเทศไทยเข้าร่วม CPTPP ครับ ส่วนประโยชน์อื่นๆที่รัฐบาลจะอ้างว่าได้รับจากการเข้าร่วม CPTPP ผมคิดว่า ตั้งแต่การยกระดับมาตรฐานของประเทศไทยให้เทียบเคียงสากลได้นะครับทั้งเพิ่มสิทธิแรงงานเพิ่มความสะดวกในการทำธุรกิจหรือเพิ่มการแข่งขันเพื่อลดการผูกขาดเปิดเผยข้อมูลภาครัฐเพื่อลดการทุจริตนะครับ สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดผมอยากให้ทุกท่านย้อนกลับมาคิดครับว่าที่จริงแล้วประโยชน์ประเทศไทยสามารถทำได้เหล่านี้ได้เองโดยที่ไม่จำเป็นต้องเข้าร่วม CPTPP ด้วยซ้ำนะครับ ท่านประธานครับของฟรีไม่เคยมีในโลก ในการที่ประเทศไทยจะเข้าร่วม CPTPP มันมีบางสิ่งที่ประเทศไทยต้องเอาไปแลกนะครับ และผมอยากมาชี้ดูครับว่าอะไรบ้างคือสิ่งที่ประเทศไทยจะสูญเสียไปในการเข้าร่วม CPTPP ครับ ประเด็นแรก คือปัญหาจากการเปิดการค้าเสรีนี่แหละครับ ในเชิงการค้าการส่งออกอาจจะเป็นโอกาสสำหรับอีกหลายธุรกิจ แต่อีกมุมหนึ่ง ประเทศไทยก็จะต้องเปิดรับนำเข้าจากต่างประเทศเช่นกันนะครับ และด้วยความที่ประเทศไทยเข้า CPTPP ภายหลังทำให้อำนาจเจรอำนาจต่อรองในการเจรจาเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยน้อยลงนะครับ กลายเป็นว่าประเทศไทยอาจจะต้องเปิดรับการนำเข้าสินค้า ที่ประเทศไทยเคยคุ้มครองไว้ เคยจัดว่าเป็นสินค้าอ่อนไหวหรือ sensitive list ที่ประเทศไทยเคยเจรจาไว้กับข้อตกลง เอฟ ที เอ อื่นๆตลอดมา เช่นปาล์มมะพร้าวกาแฟนมเนื้อวัวเนื้อหมู สินค้าที่ผมยกตัวอย่างขึ้นมานี้เป็นเพียงตัวอย่างนะครับ ที่อาจจะได้รับผลกระทบจากการเข้าร่วม CPTPP ครั้งนี้ และคำถามมันคือว่าแล้วรัฐบาลมีการอธิบายต่อผู้ที่รับผลกระทบ บ้างหรือไม่ เพียงตัวเลขว่าประเทศไทยจะส่งออกได้มากขึ้นมากกว่านำเข้ามากขึ้น มันจะมองไม่เห็นคนกลุ่มนี้นะครับ แล้วรัฐบาลจะให้เกษตรกรผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบนี้ทำอย่างไร หรือจะไล่ให้ไปขายดาวอังคารเหมือนที่ผ่านมาครับ เช่นเดียวกันการเปิดเสรีธุรกิจบริการ เพราะ CPTPP กำหนดไว้ชัดเจนครับว่าประเทศสมาชิกต้องเปิดเสรีธุรกิจบริการเกือบทั้งหมด ถ้ารัฐบาลจะไม่เปิดเสรีธุรกิจบริการอะไรให้ต่างชาติ ต้องมาเจรจาและระบุเป็นรายกรณีไป ผมอยากยกตัวอย่างธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับคนจำนวนมากและอาจจะได้รับผลกระทบครั้งนี้ครับคือธุรกิจท่องเที่ยว มันเลยมีคำถามว่ารัฐบาลจะปล่อยให้ต่างชาติเข้ามาแย่งรายได้คนไทยจากธุรกิจท่องเที่ยวหรือไม่ จะปล่อยให้ต่างชาติมาแย่งทำบริษัททัวร์ไกด์นำเที่ยวหรือไม่ และประเทศไทยจะได้ไม่ต้องเจอปัญหาไกด์ต่างชาติผิดกฎหมายครับ เพราะรอบนี้ CPTPP จะทำให้มันถูกกฎหมาย ดังนั้นกรอบการเจรจาของประเทศไทยสำหรับการการสินค้าอ่อนไหวเหล่านี้ ธุรกิจบริการไหนที่จะเปิดเสรีมันเป็นสิ่งจำเป็นเลยครับที่ประชาชนจะต้องรับรู้ก่อนที่ประเทศไทยจะเข้าไปเจรจา เพราะมันหมายถึงรายได้ของคนหลักล้านคนนะครับที่อาจจะได้รับผลกระทบจากการเข้าร่วม CPTPP ครั้งนี้ ประเด็นที่สองครับ ข้อตกลง CPTPP กำหนดชัดเจนครับใน chapter บทที่สิบห้า ว่าประเทศไทยประเทศสมาชิกห้ามบังคับการทำการถ่ายทอดเทคโนโลยีหรือ Technology Transfer หรือ Offset Policy สำหรับการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ แต่ท่านประธานครับ ประเทศไทยที่ยังอยู่ในช่วงการพัฒนาเทคโนโลยีของตนเองยังจำเป็นต้องพึ่งพากลไกการจัดซื้อจัดจ้างของรัฐเพื่อเรียนรู้เทคโนโลยีจากต่างประเทศครับ การกำหนดให้บริษัทต่างชาติที่ชนะประมูลงานภาครัฐขนาดใหญ่ต้องถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับคนไทยด้วยเป็นเรื่องปกติครับสำหรับประเทศอย่างประเทศไทย และใน chapter สิบห้า ยังกำหนดครับว่าห้ามการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐให้สิทธิพิเศษแก่ผู้ประกอบการในไทยด้วย ซึ่งนั่นหมายถึงประเทศไทยจะไม่สามารถใช้บัญชีนวัตกรรมไม่สามารถให้สิทธิประโยชน์แก่บริษัทนวัตกรรมของคนไทยและไม่สามารถใช้กลไกการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐนี้เป็นเครื่องมือในการสร้างอุตสาหกรรมใหม่ได้เลย ทำให้อุตสาหกรรมใหม่ในประเทศไทยไม่สามารถเริ่มตั้งตัวได้ มันเหมือน CPTPP มาบังคับครับ ให้ผู้ประกอบการในไทยในอุตสาหกรรมใหม่ๆที่เพิ่งเริ่มคลานต้องมาวิ่งแข่งกับบริษัททุนใหญ่ต่างชาติตั้งแต่เริ่มแรก แล้วเมื่อไหร่ประเทศไทยจะมีอุตสาหกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นในประเทศครับ รัฐบาลชอบอ้างครับว่าประเด็นเหล่านี้เจรจาได้ เหมือนที่เวียดนามหรือมาเลเซียก็ได้มา ปัญหาคือว่าประเทศไทยเข้าร่วมทีหลังครับ และอำนาจต่อรองจะเหมือนกันไหม และที่เวียดนามและมาเลเซียก็เจรจาไว้มันก็เป็นเพียงการชะลอการบังคับใช้ในช่วงเปลี่ยนผ่านครับ อย่างเช่น เวียดนามกำหนดไว้ว่าการห้ามกำหนดถ่ายทอดเทคโนโลยีเนี่ยจะขอระยะเวลาเปลี่ยนผ่าน ยี่สิบห้า ปี แต่มาเลเซียขอได้เพียง สิบสอง ปีครับ ส่วนการเจรจามูลค่าการจัดซื้อจัดจ้างของรัฐขั้นสูงที่รัฐบาลสามารถให้สิทธิพิเศษแก่ผู้ประกอบการในประเทศ เวียดนามขอได้ ยี่สิบห้า ปีครับ มาเลเซียขอได้ เจ็ด ปี แต่จำนวนมูลค่าขั้นสูงสุดท้ายแล้วเนี่ยครับยังจะต้องถูกทยอยลดลงตามลำดับในแต่ละปี จนเหลือเพียงแค่โครงการมูลค่าไม่เกิน หก ล้านบาทนะครับ ซึ่งแน่นอนครับมูลค่าการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ หก ล้านบาท ไม่เพียงพอแน่นอนในการสนับสนุนให้เกิดอุตสาหกรรมใหม่ในประเทศได้เลย ประเทศไทยยังไม่มีเทคโนโลยีเป็นของตนเอง ถ้าห้ามกำหนดถ่ายทอดเทคโนโลยีห้ามการใช้บัญชีนวัตกรรมเพื่อสนับสนุนผู้ประกอบการในไทยให้ริเริ่มให้ก่อตั้งอุตสาหกรรมใหม่ได้ แล้วประเทศไทยจะเหลือกลไกอะไรในการสร้างอุตสาหกรรมใหม่ครับ ผมอยากยกตัวอย่างที่เห็นชัดเจนเร็วๆนี้ ว่าในสถานการณ์โควิด รัฐบาลทั่วโลก ออกมาตรการห้ามให้ส่งออกอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ แล้วถ้าประเทศไทยขาดกลไกการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ เพื่อมาสร้างอุตสาหกรรมการแพทย์ในประเทศ จะเกิดอะไรขึ้นครับถ้ามีปัญหาโรคระบาดเกิดขึ้นมาอีกในอนาคต และในช่วงที่ประเทศไทยต้องหันมาสร้างอุตสาหกรรมใหม่ๆเพื่อรองรับโลกหลังโควิด การจัดซื้อจัดจ้างที่เป็นกลไกสำคัญกำลังจะถูกข้อตกลง CPTPP ทำลายไปครับ ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นประเทศที่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีต่างชาติไปตลอด ประเด็นที่สามครับคือความเสี่ยงค่าโง่ของประเทศไทย มันคือค่าโง่และค่าแกล้งโง่ในรูปแบบใหม่ครับ ที่ประเทศไทยกำลังจะเจอจากข้อตกลง CPTPP บทที่ เก้า และ ยี่สิบแปด ครับ เป็นความเสี่ยง ของประเทศไทยที่จะถูกนักลงทุนต่างชาติ ที่แค่เป็นเพียงผู้ถือหุ้นในบริษัทตลาดหลักทรัพย์ ก็สามารถฟ้องอนุญาโตตุลาการได้ และโอกาสที่บริษัทยาข้ามชาติจะใช้ช่องทาง อนุญาโตตุลาการฟ้องรัฐบาลไทยจากการที่ประเทศไทยใช้สิทธิ์ ซี แอล ยาได้ง่ายขึ้น ซึ่งในประเด็นเรื่องยา ซี แอล ยาและความเสี่ยงด้านสาธารณสุข ที่ประเทศไทยจะต้องเสียไปจากการเข้าร่วม CPTPP เพื่อนสมาชิกของผมจากพรรคก้าวไกลนายแพทย์วายโยอัศวรุ่งเรืองจะมาขออภิปรายแบบเจาะลึกครับเพื่อเห็นเลยครับว่าอะไรคือสิ่งที่รัฐบาลไทยพยายามบิดเบือน และไม่อธิบายกับประชาชนอย่างตรงไปตรงมาครับ ท่านประธานครับ ถ้าผมอภิปรายมาถึงตรงนี้ แล้วมาทบทวนครับ ว่าสิ่งที่ประเทศไทยต้องแลก ในการเข้าร่วม CPTPP มันคุ้มค่าหรือไม่ ในเมื่อประโยชน์ที่ไทยจะได้รับมันช่างน้อยนิดครับแต่สร้างความเสี่ยงให้กับประเทศไทยได้มากมาย แล้วอะไร มันคือเหตุผล ที่รัฐบาลอยากจะพาประเทศไทยเข้าร่วมครั้งนี้ครับ ผมอยากชวนทุกท่านเปลี่ยนมุมมอง ว่าใคร ได้ประโยชน์จากการเข้าร่วม CPTPP ทุกท่านจะเข้าใจมากขึ้นครับ ผมขออภิปรายจาก chapter สิบแปด ครับหรือข้อ สิบแปดจุดเจ็ด ข้อตกลง CPTPP กำหนดให้ประเทศที่เข้าร่วม ต้องยอมรับพันธสัญญาระหว่างประเทศ ยู พี โอ เอฟ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ครับ ซึ่งมันเลยกลายเป็นประเด็นใหญ่ที่มีการพูดถึงจำนวนมากครับ และผมเลยอยากให้ทุกท่านมาดูครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าประเทศไทยยอมรับ ยู พี โอ เอฟ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ผมขอเท้าความกลับไปอีกนิด ว่า ยู พี โอ เอฟ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง สำหรับประเทศไทยอาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่นักครับ มันมีความพยายามที่จะพาประเทศไทยเข้าร่วม ยู พี โอ เอฟ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง มาแล้ว คือในสมัยรัฐบาลคสช.มีการเตรียมยกร่างพรบคุ้มครองพันธุ์พืชฉบับใหม่เป็นร่างปี สองห้าหกศูนย์ ครับ เพื่อให้เป็นไปตาม ยู พี โอ เอฟ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง แต่ถูกคนต่อต้านเยอะครับทั้งภาควิชาการภาคเกษตรกร รัฐบาลก็เลยถอยร่างนี้ออกไป แต่คราวนี้มาในรูปแบบใหม่ครับ คือ ยู พี โอ เอฟ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง กลายมาเป็นเงื่อนไขในการเข้าร่วม CPTPP เพื่อให้พยายามให้เห็นครับว่าการเข้าร่วม ยู พี โอ เอฟ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นั้นมันมีข้อดีที่ทำให้ประเทศไทยได้ประโยชน์จาก CPTPP ด้วย แต่เจ้า ยู พี โอ เอฟ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เนี่ยครับ ที่ผมคิดว่ามันคือกับดักล่อลวงประเทศอย่างประเทศไทยเลยครับ ให้กลายเป็นเครื่องมือของบริษัททุนเมล็ดพันธุ์ ผมอยากเกริ่นให้เข้าใจง่ายๆเลยครับ ว่าหลักการของ ยู พี โอ เอฟ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ชัดเจนครับ อธิบายง่ายๆคือให้เกษตรกร ซื้อเมล็ดพันธุ์ใหม่ของนายทุนปลูกปีนี้ เก็บเมล็ดไปปลูกต่อปีหน้า เพื่อกินเอง อันนี้ได้ครับไม่มีปัญหาถูกรับรองใน Article สิบห้าจุดหนึ่ง แต่หลักการที่เป็นปัญหาใหญ่ที่สุดของ ยู พี โอ เอฟ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ก็คือเกษตรกรซื้อเมล็ดพันธุ์พืชใหม่ของนายทุนปลูกปีนี้เก็บเมล็ดไปปลูกต่อปีหน้า เพื่อขายผลผลิตจะไม่ได้แล้วครับ ถูกนายทุนฟ้องได้ ยกเว้นรัฐบาลจะอนุญาตครับ ผมขอเน้นตรงนี้นะครับ ยกเว้นรัฐบาลจะอนุญาตคุ้มครองให้เกษตรกรรายย่อยถึงทำได้ และจะทำได้เฉพาะพืชไร่นะครับ พืชยืนต้น ผลไม้ ดอกไม้ พืชผักจะไม่ได้ ซึ่ง ยู ปอ ก็กำหนดไว้ใน Article สิบห้าจุดสอง ครับ แต่ผมอยากให้พิจารณาเปรียบเทียบดูครับ ว่าหลักการและเจตนาของ ยู ปอ นี้ เมื่อมาถึงเวลาที่รัฐบาลไทยที่มักจะเอื้อเจ้าสัว เขียนร่างกฎหมายคุ้มครองพันธุ์พืชฉบับใหม่ขึ้นมา ว่ามันจะบิดเบี้ยวไปได้ขนาดไหน จากร่างพรบคุ้มครองพันธุ์พืช สองห้าหกศูนย์ มันสะท้อนเจตนาของรัฐบาลไทยได้เป็นอย่างดีครับ ว่าถ้าประเทศไทยเข้า ยู ปอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จะเกิดอะไรขึ้น ผมเลยอยากชวนทุกท่านมาดูร่างพรบคุ้มครองพันธุ์พืช สองห้าหกศูนย์ ครับ ควบคู่กัน แล้วจะเข้าใจเรื่องราวได้ง่ายขึ้น ว่าในมาตรา สามสิบห้า ครับ วรรคแรกเขียนไว้ดีครับ เกษตรกรมีสิทธิ์ใช้เมล็ดพันธุ์พืชใหม่ในที่ตัวเองได้ จำคำว่ามีสิทธิ์ใช้ไว้นะครับ แต่ถ้าไปดูวรรคสอง มันจะกลายเป็นคนละเรื่องครับ คือมันกลายเป็นอำนาจรัฐมนตรีสามารถห้ามเกษตรกรเก็บเมล็ดพันธุ์พืชใหม่ใดไปปลูกก็ได้ จากหลักการ ยู ปอ ที่ยกเว้นให้รัฐบาลอนุญาตเพื่อใช้คุ้มครองเกษตรกรรายย่อย ให้เก็บเมล็ดไปปลูกได้ ก็กลายเป็นความพยายามบิดเบือนครับ ให้เป็นอำนาจรัฐมนตรีมาห้ามเกษตรกรเก็บเมล็ดพันธุ์พืชใหม่ของนายทุนไหนก็ได้ และถ้าไปดูมาตรา สามสิบเจ็ด ควบคู่กันครับ มันก็จะซ้อนเจตนาที่แท้จริงครับ เพราะมาตรา สามสิบเจ็ด จะขัดกับมาตรา สามสิบห้า ที่ผมเพิ่งอธิบายไปเลย ผมอยากอธิบายภาษาง่ายๆแทนภาษากฎหมายนะครับ ว่าความหมายของมันกลายเป็นว่า เกษตรกรที่ไม่ได้ซื้อเมล็ดพันธุ์พืชใหม่จากบริษัทนายทุน จะเก็บเมล็ดไปปลูกเพื่อขายผลิตผลไม่ได้ เพราะมาตรา สามสิบห้า เขียนไว้แค่ว่ามีสิทธิ์ใช้เมล็ด ไม่ได้บอกว่าจะสามารถขายผลิตผลได้ และมาตรา สามสิบเจ็ด ก็เลยมายืนยันตรงนี้ครับ ว่าถ้าเกษตรกรไม่ได้ซื้อเมล็ดมา แล้วขายผลิตผล ต้องเสียส่วนแบ่งให้นายทุนครับ ไม่งั้นจะถูกนายทุนฟ้องร้องได้ จากหลักการเนี่ยครับ เจตนายูป๊อปเมื่อมาอยู่ในมือรัฐบาลไทยเนี่ยครับ ก็จะได้เป็นร่างกฎหมายที่ไม่คุ้มครอง นอกจากจะไม่คุ้มครองเกษตรกรรายย่อย เก็บเมล็ดไปปลูกเพื่อขายผลผลิตแล้ว ยังจะให้มันกลายเป็นอำนาจรัฐมาห้ามเกษตรกรลิดรอนสิทธิเกษตรกรต่างหาก ให้อำนาจนี้มันกลายเป็นช่องทางในการหาผลประโยชน์แทนครับ ยังไม่หมดครับ มาตรา สามสิบแปด ของร่างพรบคุ้มครองพันธุ์พืช สองห้าหกศูนย์ ยังให้ขยายความรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ครับ คือถึงแม้ว่าจะแปรรูปจากผลิตผลไปแล้วเป็นผลิตภัณฑ์แล้วเช่นมะม่วงกวนน้ำมันกัญชา ถ้าผลิตผลที่นำมาแปรรูปไม่ได้มาจากเมล็ดพันธุ์ ที่ซื้อมาอย่างถูกต้องจากนายทุน ผู้ประกอบการแปรรูปต้องเสียส่วนแบ่งให้นายทุนครับ ไม่งั้นจะถูกฟ้องร้องได้ หรือถ้าเกษตรกรเก็บเมล็ดพันธุ์นายทุนมาปลูกในปีถัดไป ปลูกแล้วขายผลผลิตให้ผู้แปรรูปนายทุนก็ฟ้องได้ทั้งเกษตรกรและผู้ประกอบการแปรรูป ประเด็นมันอีกประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่า ยู พี โอ เอฟ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง Article สิบสี่จุดสาม เขียนไว้ชัดครับว่าไม่ได้บังคับให้ประเทศสมาชิกต้องขยายความคุ้มครองไปถึงผลิตภัณฑ์เลย แต่แน่นอนเช่นกันครับ เมื่อรัฐบาลไทย มาร่างกฎหมายฉบับของคนไทย ก็ให้สิทธิคุ้มครองนายทุนเต็มที่ครับ เหมือนรัฐบาลไทยกำลังกลัวครับว่ากฎหมายใหม่จะมีช่องให้นายทุนฟ้องเกษตรกรไทยไม่เพียงพอครับก็เลยให้สิทธินายทุนเต็มที่เต็มที่ขนาดนี้ ความน่ากลัวของ ยู พี โอ เอฟ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ยังไม่หมดครับ Article สิบสี่จุดห้า และมาตรา สี่สิบ ของร่างพรบคุ้มครองพันธุ์พืช สองห้าหกศูนย์ คือการขยายสิทธิคุ้มครองพันธุ์พืชใหม่ของนายทุนให้ครอบคลุมไปถึงพันธุ์พืชที่ได้รับพันธุกรรมจากพันธุ์พืชของนายทุนด้วย ท่านประธานครับ ในโลกความเป็นจริงพันธุ์พืชเนี่ยจะมีการผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์ไปมาได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว ผมอยากให้ทุกท่านนึกตามง่ายๆครับนาข้าวสองแปลงอยู่ติดกัน แปลงหนึ่งใช้พันธุ์พืชนายทุนอีกแปลงหนึ่งไม่ได้ใช้ ลมหรือแมลงของพัดของพันธุ์พืชนายทุนข้ามมา กลายเป็นพันธุ์พืชผสมใหม่ครับ ซึ่งแน่นอนครับพันธุ์พืชผสมใหม่มันย่อมมีสารพันธุกรรมของพันธุ์พืชนายทุนอยู่ และจากตัวอย่างที่ผมยกเนี่ยครับ ถ้าเกษตรกรจะขายข้าวพันธุ์พืชผสมใหม่นี้ เกษตรกรจะถูกนายทุนฟ้องร้องได้ ประเด็นที่ผมยกตัวอย่างขึ้นมาเนี่ยครับ มันเหมือนรัฐบาลไม่เข้าใจ ว่าหลังจากที่ประเทศไทยเข้า ยู พี โอ เอฟ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง มันจะกระทบกับวิถีชีวิตเกษตรกรมากแค่ไหนครับ มันจะเปลี่ยนวิถีชีวิตดั้งเดิมของเกษตรกรไปตลอด เกษตรกรจะทำการเกษตรแบบดั้งเดิมไม่ได้ เกษตรกรจะต้องคอยระวังตลอดเวลาว่าเมล็ดพันธุ์ที่ใช้ ถ้าเป็นของนายทุน ห้ามเก็บเมล็ดไปปลูกต่อครับ เสี่ยงที่ถูกฟ้อง ถ้าผลผลิตเป็นพันธุ์ผสมแล้วไม่มีหลักฐานการซื้อเมล็ด ก็จะเสี่ยงจะถูกฟ้อง และผู้ประกอบการแปรรูปก็จะไม่รับซื้อครับ ต้องเก็บหลักฐานการซื้อเมล็ดพันธุ์ของนายทุนไว้ป้องกันตัวผู้แปรรูปถึงจะรับซื้อผลผลิต นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนครับมันคือเครื่องมือของนายทุนเมล็ดพันธุ์ มันเหมือนรัฐบาลแกล้งไม่เข้าใจครับว่าร่างกฎหมายแบบนี้มันคือการเปิดช่องให้บริษัททุนเมล็ดบริษัททุนใหญ่เมล็ดพันธุ์ใช้เป็นเครื่องมือฟ้องร้องข่มขู่เกษตรกรครับคือไล่ฟ้องทั้งเกษตรกรและผู้ประกอบการแปรรูป จนกว่าเกษตรกรจะกลัวจนกว่าผู้ประกอบการจะกังวล หรืออธิบายง่ายๆจนกว่าเกษตรกรไทยจะหันมาซื้อเมล็ดพันธุ์จากบริษัทนายทุนทุกครั้ง ดังนั้นถ้าผมจะสรุปว่า ยู ปอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง และร่างกฎหมายของรัฐบาลที่เอื้อเจ้าสัวฉบับนี้ มันคือการปล้นครับ ผมก็ว่าคงไม่ผิดนะ เพราะมันคือการเปิดช่องให้นายทุนปล้นเกษตรกรอย่างถูกกฎหมาย มันคือการปล้นวิถีชีวิตและวัฒนธรรมดั้งเดิมของเกษตรกรไทยอย่างไม่มีวันย้อนกลับครับ ถ้าผมอธิบายมาถึงตรงนี้ ผมคิดว่ามันชัดเจนมากครับว่าใคร จะได้ประโยชน์จากการที่ประเทศไทยจะเข้าร่วม ยู ปอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง และ CPTPP ครับ สุดท้ายครับ การเข้าร่วม CPTPP เป็นเรื่องใหญ่ครับ มีรายละเอียดความเสี่ยงผู้ได้รับผลกระทบจำนวนมาก รัฐบาลต้องประกาศกรอบการเจรจาเบื้องต้นให้ประชาชนทุกกลุ่มรับทราบ ว่าอะไรบ้างที่รัฐบาลจะเอาไปเจรจา อะไรบ้างที่รัฐบาลจะไม่เอาไปเจรจา และรัฐบาลต้องประกาศร่างกฎหมายให้ชัดเจนครับ ว่าจะต้องมีการแก้ไขกฎหมายหรือนโยบายสำคัญอย่างไร และมันจะมีหน้าตาอย่างไรครับ และนั่นคือเหตุผลที่ผมและเพื่อนสมาชิกพรรคก้าวไกลขอสนับสนุนการตั้งญัตติกรรมาธิการวิสามัญศึกษา ประโยชน์และผลกระทบจากการเข้าร่วม CPTPP ครับ เพื่อรักษาประโยชน์สูงสุดของประเทศไทยครับ เพื่อไม่ให้การเข้าร่วม CPTPP ของประเทศไทยกลายเป็นข้อสงสัยครับ ว่าประเทศไทยจะเข้า CPTPP ทำไม ในเมื่อประโยชน์ประเทศไม่เห็น ประโยชน์นายทุนเห็นเห็น ขอบคุณครับ